ขึ้น 100%แล้วกำลังจะทะยานขึ้นไปต่อนะคะ DEAL ก็ยังมาให้โอกาสในการที่ว่าจะขยายเพิ่มอีกนะคะ ถ้ามีโอกาสใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ เราคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ ติดต่อไปว่าเฮ้ยเรามีตรงนี้เราอยากจะให้มันเกิดขึ้น ขอบคุณทีม DEAL นั่นแหละค่ะที่มาเติมพลังให้กับSME Startup ต่างๆนะคะ ถ้าผู้ประกอบการท่านไหนนะคะ คิดว่าเหมือนมีปัญหาตรงนี้อาจจะขอปรึกษาทีม DEAL ได้นะคะ พี่ปุ้ยมองทีม DEAL ไม่ได้เป็นแค่ business matching นะคะ มันไม่ได้มีแค่ในการลงทุนอย่างเดียว ทีม DEAL ยังแนะนำได้หลาย ๆ อย่างนะคะ connection นะคะ ก็ยังมีพี่ปุ้ยก็ได้คุยกับซัพพลายเออร์คนนึงนะคะ ซึ่งเขาก็มาจากเพจของ DEAL ก็ทำเหมือนส่งเขาอยากส่งผักออร์แกนิกเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทีม DEAL เนี่ยน้อง ๆ จะมีนักลงทุนในมือเยอะมากหรือว่าเขาเรียกว่าเครือข่ายนะคะ connection เยอะมากไม่ต้องว่าเป็นการลงทุนก็เป็นการ matching กัน พี่ปุ้ยมองว่าตัวนี้มีมูล